ค่ะ แตงโมพารวยขอสวัสดี FC ทุกคนทุกท่านเนาะค่ะ ที่กำลังเข้ามารับชมรับฟังทางช่องแตงโมเนาะค่ะ มื้อนี้ค่ะ ก็มีสายบุญเพิ่นเดินทางมาถวายต้นผ้าป่าปู่เนาะค่ะ แต่เช้าๆ ค่ะ ก็คือคุณชลิสาค่ะ แต่ว่าทางช่องทางหอเฮาบ่ได้เฮ็ดคลิปเนาะค่ะ ก็ตัวเลขตัวเบอร์ก็คือปู่ทักทะเบียนรถของเพิ่นนี่ล่ะค่ะ 339890 ค่ะ พี่น้อง FC เฮาก็แคปหน้าจอไว้ เพื่อจะเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงหมานในวันที่ 2 พฤษภาคมเนาะค่ะ เพราะว่าปู่ทักว่าทะเบียนรถเพิ่นจะให้โชคค่ะ อาจจะเป็นอาหารรายวันหรือจะเป็นค่ะแนวทางของหวยรัฐบาล เฮาก็หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ก็ได้ค่ะ ค่ะ เฮาก็จั่งมาติดตามต่อเนาะค่ะ สำหรับคลิปปู่ตา
ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ครับ แอดยิมครับ กะมาหอปู่ชีปะขาว หอปู่ตา ตั้งแต่ช่วงเช้าๆ เนาะครับ กะมื้อวานนี้ครับ ช่วงค่ำๆ ดึกๆ จักหน่อยครับ 3 ทุ่ม 4 ทุ่มครับ ก็มีพายุเข้ามาเนาะครับ หอปู่ตา หอปู่ชีปะขาวเฮา หลังจากจัดงานครับ วันที่ 29 เสร็จแล้วครับ ก็เสร็จไปด้วยดีเนาะครับเนาะ ก็ไปอย่างสวยงามครับ FC ก็มาหลายครับ ทั่วโลกทั่วประเทศเนาะครับ บินมาจากต่างประเทศครับ มาร่วมงานกับปู่ก็มีครับ ก็ละ มื้อวานนี้ครับ ก็เป็นมื้อสันวันดีอีกมื้อหนึ่ง คือเป็นมื้อครบมื้อสึกของอาจารย์จอย พระจอยเนาะครับ พระจอยนี่เพิ่นมาบวชถวายปู่ครับ ไปบวชสามรูปนะ แต่ว่าพระจอยเพิ่นสึกรุ่นหมู่ครับ ซุมื้อนี้ก็เป็นไอ้ทิดจอยแล้วครับ เมื่อวานนี้เพิ่นได้สึกมา เพิ่นก็มาซอยงานอยู่ทางหอปู่ชีปะขาว หอปู่ตาเฮาครับ จนซุมื้อนี้จนฮอดวันที่ประมาณพุ้นแหละครับ หลังหวยออก เพิ่นก็เลยสิกลับบ้านเนาะครับ เพราะว่าเพิ่นก็จะปฏิบัติพัดวีอยู่ เบิ่งดูแลให้อยู่ครับ เพราะว่าช่วงนี้เพิ่นก็ไปนอนอยู่วัดคือเก่าครับ เพราะว่าเพิ่นไปกวาดไปปัดอยู่นำศาลปู่ลีครับ แล้วก็แม่ครูครับ หอมหวนก็บอกว่าเฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องสายบุญได้เบิ่งแหน่ ด้วยความตั้งใจของเพิ่น ว่าเพิ่นเป็นจั่งใดค่อยได้มาบวชถวายองค์ปู่ตาปู่ชีปะขาวครับ แล้วก็การบวชมาแล้ว ปฏิบัติมาแล้วครับ เป็นจั่งใดครับ เพิ่นเป็นจั่งใด ชีวิตดีขึ้นจักหน่อยบ่ครับ ก็รอติดตามฟังไปพร้อมกับแอดยิมเด้อครับเด้อว่าไอ้ทิดจอยครับ เพิ่นสิเว้าให้ฟังแบบใด รอติดตามไปกับแอดยิมครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไอ้ทิดจอย สวัสดีครับ ครับได้มาพ้อไอ้ทิดจ้อยตัวจริงๆแล้วนะครับมื้อนี้ครับแอดยิมก็ขออนุญาตครับเอาไอ้ทิดจ้อยครับออกคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ครับเป็นจังไดครับ หลังจากสึกออกมาแล้วครับเป็นจังไดครับผม
นอนหลับฝันดีอยู่ <laughs>
นอนหลับฝันดีอยู่ ครับ บวชจักมื้อครับเป็นพี่จ้อยเนี่ย
เดือนกว่าอยู่ครับ
เดือนกว่าที่แรกตั้งใจว่าจะบวชจักมื้อครับ
ที่จริงที่ว่าบวชพร้อมกัน3รูปก็เดือนหนึ่งครับ
โอ้ที่ไอ้ลั่นวาจาไปกับปู่ว่าจะบวชเดือนหนึ่ง
ครับ
ที่แรกครับเป็นจังไดครับถึงได้มาสิมาบวชให้ถวายปู่ครับผม
ครับก็คือผมติดตามเบิ่งคลิปช่อง YouTube
ครับผม
ก็ได้ติดตามแม่ครูบารมีของปู่ชีปะขาว
ครับ
ปู่ตา ก็รู้สึกว่า คือปรารถนาว่าเฮ็ดจั่งใดสิได้มาอยู่ใกล้ชิดปู่ได้มากราบปู่
โอ้
กับปู่ก็ให้โชคให้ลาภมาเรื่อยๆแหละครับ
ครับ โอ้ไอ้ทิศนี่เฮ็ดงานอยู่ไอ้กรุงเทพมหานครตลอดเลยบ่ครับ
ครับ
โอ
ทำงานอยู่กรุงเทพ
้ครับ ครับเฮ็ดงานกรุงเทพบัดนี้เปิดไปเลยพอคลิปปู่แม่นบ่ที่แรกก็ คือว่าชีวิตคนเฮาเนาะมันก็บ่คือกันจักคนครับก็มีความท้อแท้แน่ครับครับผม แล้วก่อนจะมาสิ้นหวังไปนะว่าพี่จอยแม่นบ่
ครับชีวิตมันแบบบ่ราบรื่นเฮ็ดหยังก็ติดขัดซุแนว
ครับที่ บ่ราบรื่น ครับติดขัดซุแนว
ครับ ครับ ก็พอมา ได้เบิ่งปู่ฟังปู่เว้าปู่สอนมีคติเตือนใจก็เก็บมาคิด
ครับผม
ก็ รู้สึกว่า ดีขึ้นมีกำลังใจสู้งานต่อสู้ต่อแต่ก่อนผมก็ท้อแท้แบบห่าลางเทื่อผมว่าเอ๊ะ
โอ้ครับ
ฆ่าตัวตายบ่อิหยังก็เคยคิดอยู่
โอ้ จนคิดว่าสิฆ่าตัวตาย
ครับ
ความท้อแท้หน่อยเนาะครับชีวิตคนเฮาบ่คือกันท้อแท้อันใดแอดก็บ่
ครับ
ขอล่วงเกินของอ้ายเล่าเพราะว่าเราท้อแท้จน ได้มาฟังคำเว้าคำสอนของปู่ตาชีวิตค่อย ก็มีกำลังใจขึ้นมาจักหน่อยเห็นบ่ครับ
แม่นครับมีกำลังใจแล้วก็
ครับผม
พอได้มากราบปู่มาเที่ยวแรกก็ได้มาเทื่อสองเทื่อสามเทื่อสี่ <laughs> จนว่า
เออ
ได้มาบวชนะครับ
โอ้แอดยิ้มจำได้สุดหนึ่งไอ้ทิดจ้อยนี่ได้เอาหนังตะลุงมาถวายปู่แม่นบ่ครับ
แม่นครับ
โอ้ครับ
คือผม เป็นคนที่เว้ามีสัจจะแน่แต่ว่าได้
เป็นคนที่มีสัจจะ
ครับ ก็เฮ็ดตาม ถึงสิเหลือน้อยเหลือหลายก็ช่างผมก็แบ่งทำบุญนำ
ครับผม
ก็อยากให้ปู่ได้ม่วน
โอ
นำจั่งซี้ก็เฮ็ดตามสัจจาวาจาที่บอกไว้ครับ
้ครับผม ครับ
แล้วก็ได้รับปากปู่ตาว่าสิลงมาบวช
ครับ
มาบวชครับ
การมาบวชนี่เสียงานพร้อมแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
ครับ เพราะว่าอันนี้ได้ลั่นวาจาไว้กับปู่แล้วครับ
ครับ
มันเสียงานก็ยอมเนาะพี่จอยเนาะครับผม
เสียงานก็ยอมครับ
เพราะว่า ถ้าบวชแล้วถ้ามันดีขึ้นแม่นบ่พี่จอยบัดนี้เฮาได้บวชแล้วเป็นจังไดครับบัดนี้ชีวิตเฮาเป็นจังไดขึ้นจักหน่อยบ่
ก็ ปู่ก็ ให้โชคให้หมานอยู่ว่างวด907
907
ครับ
เข้าสามตัวเลยบ่พี่จอย
เอาสามตัวสองตัวครับ
ป้า เข้าสามตัวสองตัวบนล่างโอ้ยนี่แหละครับตั้งแต่เกิดมาไม่เคยถึงเสียเครือ
บ่ครับ จนมา
งวด 907กับไอ้ตัวใดครับพี่จอย
กับ71ครับ
ก็907กับ 71อ้าวเขาได้แสนกว่าบาทช่วงนั้น
ครับ ครับ
ครับผมบาทนี้งวดที่สองเป็นไงครับบาทนี้
งวดที่สองได้40,000กว่า
40,000 กว่าครับพี่น้อง ครับด้วยความ ปฏิบัติพัดวีเนาะครับเนาะ ครับผมก็ได้ดีขึ้นมาจักหน่อยชีวิตก็ขึ้นดีขึ้นมาจักหน่อยบ่ครับเฮาได้บวชได้ปฏิบัติแล้ว
ดีครับ
ครับได้ยินข่าวว่าศึกองค์สุดท้ายแม่นบ่ครับ
การ แม่นครับคือ มี มื้อหนึ่งที่ผม แต่งขันขึ้น
ครับผม
ขอปู่
ครับงวด17แม่นบ่ครับเว้าสู่ฟังดูครับบอก FC ฟังหนะครับ
แม่น ครับ แล้ว ปู่ว่าให้พระจ้อยนี่ สึกวันที่เก้า เก้าหยังเก้าหน้า
งวดนี้บ่ครับ
แม่นครับ เก้าหน้าเอาหยังใส่ปู่ว่าเอาสองใส่
ปูว่าเอา2ใส่2พฤษภาคมนะครับเด้อ
สองใส่ท้าย
ครับ 2ใส่ท้ายบัดนี้งวดไอ้บวชครบเดือนเทื่อแรกแม่นบ่
ครับ
ครับเทื่อแรกบัดนี้ ที่แอดยิมเห็นพวก ทั้งพี่จอยให้ฝากมาขึ้นขันให้
ครับ
ครับปู่บอกว่าพี่จอยสิให้บวชไอ้เสียจักมือเสียศึก
ครับ
10เสียต่อ15มื้อบ่อันสนะจังได๋เองนะครับเว้ากันตอนนี้สู่ FC ฟัง
ช่วงนั้น ที่ ว่าที่ขอปู่อยู่ไปอีกคือผมจุดธูปขอปู่ว่าให้ถือ907
ครับ ไปจุดธูปขอปู่ใดครับนี่
ปู่เว้นครับกับ
ปู่ท้าวกุเวนเด้อครับเด้อ
ปู่ เราปู่เว้นกับปู่เวสสุวรรณ
กับปู่เวสสุวรรณครับอยู่วัดป่าอยู่วัดปู่เททองหรือว่าวัดป่าบ้านมืด
แล้วผมก็เลย ว่าสิบวชต่อให้ปู่อีก15มื้อ
โอ้พระจอยตั้งจิตอธิษฐานว่าสิบวชต่อให้ปู่อีก15มื้อ
ปู่ก็ว่า ครับเป็นเดือน15มื้อ
เป็นเดือนนึงกับ15มื้อ
ปู่ว่า15มื้อบ่ถือ
ปู่บอกว่า
ให้บวช17มื้อยังสิถือ
ครับที่ไปที่มา
ครับที่ไปที่มาของ71งวดที่แล้ว
ครับผม ของ 71ครับปู่บอกว่าให้บวชต่ออีก17มื้อ
ครับ
ครับผมนี่แหละครับเข้าเต็มๆ ครับผม บัดนี้งวดนี้บัดนี้งวดนี้บัดนี้ครับไป อาทิตย์จอยนี่ ก็ให้ทั้งทีมงานแต่งขันขึ้นให้อีก
ครับ
ครับปู่เลยบอกว่า สิให้บวชไอ้โอ้พี่จอยถามปู่ว่าสิให้บวชให้ศึกเมื่อใดเองสนะแม่นบ่ครับ
ครับ
ย้ำอีกเทื่อนึงนะครับ
ปู่ก็ว่าให้ เก้าหน้า
ครับผม
เก้าหน้านี่ก็ เอ๊ะกันเก้าหน้าสิเอาตัวใดใส่ปู่เลยบอกอีกว่าให้เอาสองใส่ท้าย
ให้เอาสองใส่ท้ายแต่ว่าก้าวหน้า
ครับ เก้าหน้า
ก้าวหน้าให้เอาสองใส่ท้าย
คือให้สึกวันที่92ผู้ว่าจั่งซี้
ครับผม ให้ศึกวันที่92
ครับ ก็หมู่บ้านผมก็เลยได้ลาสิกขาตอนเช้าครับผม
ครับโอ้ก็ได้มาซอยงานปูพอดี
ครับ
ครับแล้วก็ได้ไป ไอ้วัดบ้านผือบ้านเทียมน้ำเมื่อวานนี่พี่จ้อยก็ไป
แม่นครับ
ครับบัดนี้ หลังจากไอ้ พี่จ้อยสิกลับบ้านมื้อใดครับหรือว่าจะไปบ้านมื้อใด
ผมจะลงกรุงเทพวันที่3ครับ
โอ้สิลงกรุงเทพวันที่3ไปไอ้ธุระอันใดละไอ้กรุงเทพ
ไปเรื่องงานก่อนครับเพราะว่างานเขาให้ผมออกแล้วผมก็สิไปเรื่องประกันสังคมหยังก่อนแต่ว่า
โอ้เรื่องงาน ครับ โอ้ครับให้รู้ล่วง
จะได้ขนของอยู่กรุงเทพกลับมาอยู่บ้านนอกเลยครับ
ครับกะให้รู้ล่วงไปด้วยดี
ครับ
ครับกะขอให้บุญบารมีผู้ชีพขาวผู้ตาครับดลบันดาลให้ชีวิตของไอ้จอยไอ้ทิดจอยเฮานี่ครับไปตลอดรอดฟังชีวิตให้ร่มรื่นทุกสิ่งทุกอย่างให้มีแต่เงินแต่ทองไหลเข้ามาเทเข้ามาครับสมมุติว่า ทาง หอทางทีมงานอยากให้ทิดจอยมาอยู่ใกล้ๆปู่ปฏิบัติพัดวีให้มาพักอยู่พี่มาอยู่จังซี่ไอ้ทิดจอยสิว่าจังใดกันเป็นแบบนี้นะสมมติ
ครับพร้อมเต็มใจเต็มร้อยครับ
โอ้พร้อมเตรียมใจเตรียมร้อยก็รอเบิ่งโอกาสเนาะครับเนาะแล้วแต่ปู่เฮาสิว่าจังใดครับก็รอติดตามไปเรื่อยๆสำหรับวันนี้ครับไอ้ทิดจอยนี่มักตัวใดเป็นพิเศษสำหรับว่าตัวเลขของปู่ชีพขาวปู่ตาเฮานี่
ที่ได้ลงทุนไปกับ9229 7997ครับ
โอ้ที่ดึงสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้
ครับ
ครับผม
แล้วก็ฝันดีแน่อยู่
ไอ้ทิดจอยฝันยังไงเอา
หลังจากซื้อหวยชุดนี้แล้ว ฝันว่า
เห็นผู้ใหญ่
มีคน เอาของมาให้คือผมไหว้พระ
ครับผม
สวดมนต์ยามตอนก่อนจะนอนแล้วก็ผมนั่งสมาธิ
ครับผม
ผมว่า ถ้า เลขที่ลูกซื้อไปนั่นน่ะ คันสิได้ ก็ให้ฝันว่าได้อยู่ได้กินหรือว่ามีคนเอาของมาให้
โอ้ครับ
ก่อนมื้อวันพระ
ก่อนมือวันพระ
ครับ
หลังจากแต่ว่าพี่จ้อยนี่ซื้อเลข97กับ92ไว้แล้ว
ครับ
ครับมีว่าฝันว่ามีคนเอาของมาให้
ครับ
คันฝันจังซี่ถือว่าเขาแล้ว
เขาครับจังหวัด907ผมก็ฝันว่า ผมมีเหล้าเขาไหม
โอ
ผ้มก็ว่าเลขเขาแล้ว
ครับ
ผมก็มั่นใจ
ครับผม ฝันว่ามีเราเขาไหม
ครับ
ครับผมไอ้ก็มั่นใจเนาะ ครับผม สิไอ้สิลงกรุงเทพวันที่3แม่นบ่ครับ
แม่น
ได้ค่าน้ำมันได้ค่าหยังน้ำปูก่อน
ครับ
ให้ปูส่งค่าน้ำหมอกน้ำมันหรือว่าให้เพิ่มทุนให้
เพิ่มทุนให้พอไดุ้การลดไปต่อทุนต่อห้อนต่อไป
หาท นให้ ครับพอได้ตัวทุนทอฮ้อนครับปูชีพขาวปูตาเฮาเพิ่นก็ดูแลอยู่ดอกครับลูกศิษย์ลูกหาลูกหลานครับก็ขอขอบบุญขอบคุณไอ้ทิดจอยหลายๆครับที่มา บอกกล่าวหรือว่านี่แหละครับไอ้ทิดสึกใหม่ที่เพิ่นบวชไอ้สึกเป็นไอ้คนสุดท้ายครับมื้อวันวานนี่ก็เป็นมื้อละมื้อสันวันดีอีกมื้อนึงครับก็แอดยิมก็ขออนุญาตเพิ่นแล้วก็ขออนุญาตแม่ครูให้ไอ้ทิดจอยครับออกคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมว่าเพิ่นได้บวชสึกแล้วครับแต่ว่าช่วงนี้เพิ่นก็ยังพักอยู่วัดอยู่ก็ยังปฏิบัติพัดไปปัดกวาดอยู่ศาลปู่รีปู่ท้าวเวสสุวรรณหรือว่าบวชคือเก่าครับนี่นะครับด้วยความศรัทธาครับขอบคุณขอบคุณหลายๆอาทิตย์จอยครับ สวัสดีครับโอเคครับ ครับ ครับแอดยิมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสายบุญทุกๆท่านนะครับเนาะมื้อนี้ครับกะแม่ครูหอมหวนก็บอกว่าไอ้ทิดจอยเพิ่นได้มาครับ บวชถวายปู่แล้วครับ <coughs> บวชแก่บาแก่บนครับเพิ่นสึกออกมาครับ ไอ้แอดยิมเฮ็ดคลิปให้ไอ้ทิดจอยจักคลิปแหน่ เพื่อว่าจะได้บอกกล่าว FC ครับที่เพิ่นร่วมงานบวชมาครับเพิ่นก็ว่าได้สึกอีหลีนะครับเนาะครับ FC ท่านใดครับจะเอาตัวเลขที่ไอ้ทิดจอย ฟังคำเบาคำจาของปู่แล้วครับเพิ่นเอาไปลงทุนสลากกินแบ่งรัฐบาลครับไอ้ทิดจอยว่า เพิ่นเอาตัวเลขตัวนี้ไปแล้วครับเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีครับตัวเลขคือทิดจอยเพิ่นซื้อไว้ก็คือ97กับ92ครับ92นี่มาแต่ไส92ก็เป็นมือซึกของ ไอ้ทิดจอยที่ปู่ให้ไอ้ทิดจอยเนาะครับเนาะก้าวหน้าแล้วก็เอา2ใส่ท้าย แล้วก็97 97นี่ไอ้ทิดจอยเพิ่นก็ฟังคำเว้าคำจาที่ปู่เพิ่น ประทานโชคให้FC ครับเพิ่นก็ติดตามคลิปเบิ่งคลิปตลอดครับเพิ่นเบิ่งคลิปคำเว้าคำสอนของปู่มาตลอดไอ้ทิดจอยในประเทศงานอยู่กรุงเทพเนาะครับเนาะครับเพิ่นก็เบิ่งตลอดเพิ่นก็ตั้งจิตอธิษฐานครับว่าจังได๋สิได้มีโอกาสได้มาสักการะกราบไหว้ปู่ครับผลสุดท้ายเพิ่นก็มีโชคมีหมานครับเพิ่นมีโชคช่วงก่อนๆครับก็มีโชคบ่หลายครับเพิ่นก็ได้จ้างหนังตลกตะลุงมาถวายปู่ครับแอดยิมก็เฮ็ดเป็นเทื่อแรกเนาะครับเนาะครับที่เพิ่นนำหนังตะลุงมาถวายปู่หลังจากนั้นครับเพิ่นก็มาช่วงนี่แหละครับช่วงเพิ่นบวชนะครับเพิ่นบวชหลังจากเพิ่นบวชแล้วครับบ่กี่มื้อเพิ่นก็มีโชคมีหมานครับเพิ่นก็มีโชคมีหมานครับได้แสนกว่าบาทแล้วก็มางวดที่ผ่านมาครับที่ออก งวดเมื่อกี้นี่ออก60กับไอ้ อันใดอีกตัวนึงแหละครับนั่นแหละครับ ครับเพิ่นก็ได้อีก40,000กว่าบาทนะครับถือว่า บวชปฏิบัติแล้วครับชีวิตก็ขยับขึ้นดีจักหน่อยครับก็มีทุนมีฮ้อนครับนี่แหละครับการ ฟังคำเว้าคำจาของปู่ครับจากคนที่สิ้นหวังว่าซั่นละว่าครับไอ้ทิดจอยว่าจากคนที่สิ้นหวังครับมาฟังคำเว้าคำจาคำสอนของปู่ครับเกิดมีพลังขึ้นมาครับเกิดมีพลังขึ้นมาได้สู่ต่อว่าซั่นครับจากครอบครัวที่ แตกสลายไปเบิดแล้วครับจนสิคิดฆ่าตัวตายครับเพิ่นได้มาฟังคำเว้าคำจาคำสอนของปู่ครับปู่ว่าตายไปแล้วบ่แม่นสิว่าสิสำบายครับตายไปแล้วแฮ่งลำบาก ตายมันจักตายจักภพจักชาติส่วนสิได้เกิดปู่ก็สอนไปจังซี่แอดยิมก็ได้ฟังคำเว้าคำจาคำสอนของปู่ครับนี่แหละครับก็คือชีวิตของไอ้ใจเทียทิดจอยจังซี่เฮาก็เอาไปพิจารณาเบิ่งครับเพื่อถึงมันสิท้อแท้เนาะครับครอบครัวแตกสลายจนสิ้นหวังทุกสิ่งทุกอย่างครับก็ได้มาฟังคำเว้าคำสอนของปู่ตาเพิ่นก็มีแฮงสู้มาอีกเทื่อนึงครับก็มีรอยยิ้มขึ้นมาครับ FC ท่านใดจะเอาตัวเลขของไอ้ทิดจอยไปเสี่ยงโชคนะครับก็คือ97แล้วก็92ครับก็ขอให้โชคๆมันๆร่ำๆรวยๆสำหรับคลิปนี้ครับไอ้ทิดจอยพาสิพาโชคพาหมานบ่ก็รอติดตามวันที่2พฤษภาคมสำหรับคลิปนี้ทางช่องยิ้มจะขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้กราบขอสวัสดีครับ